คะเพื่อนๆ แม่จะเลี้ยง ผักอีซึกนะคะวันนี้ แม่ตั้งกล้องมุมนี้เลย ได้ไหม นี่เลยค่ะ ตั้งกล้องมุมนี้เลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้แม่ปรุงเครื่องแล้วนะ นี่นะคะ อืม เดือดสักหน่อยจากนั้นเราก็เตรียมใส่เลยค่ะทยอยใส่ผักลงไปเลยนะคะ ผักอีซึกของเราผัดน้ำพริกก็ได้ค่ะ ผัดตำน้ำพริกนะเพื่อนๆบางคนเขาชอบผัดตำน้ำพริกนะ แต่แม่ชอบเลี้ยงมากเลย อร่อยค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ เลี้ยงผักอีซึกกันนะคะทุกคนเดี๋ยวแม่ซูมให้เห็นชัดๆหน่อย ชัดไหมชัดไปไหม ใส่ไปอีกค่ะ แม่ทยอยใส่นะว่ามันจะเยอะไหม ถ้าบางคนเขาชอบอ่าเนื้อปลาเราก็ใส่ชิ้นเนื้อปลาไปด้วยนะเพื่อนๆแต่แม่ไม่ค่อยชอบ นี่แหละค่ะ ผักอีซึกค่ะ นี่นะเรียงนะคะเอาอีกหน่อยก็ได้ หน่อยหน่อยจะหมดอยู่แล้วนะเพื่อนๆแม่จะเอาแบ่งไว้เผื่อตำน้ำพริกเย็นนี้นะไม่ใช่อะไร ที่แม่แบ่งไว้นี่ก็คือ นี่เลย เสร็จแล้ว เดี๋ยวแม่ให้เดือดอีกสักนิดนึงนะทุกคน นี่ค่ะ แม่ปรุงรสชิมรสนิดนึงค่ะแต่แม่ชิมแล้วมันพอดีแล้วนะทุกคน ใส่ปลาร้าสับลงไปด้วยนะ อืม ได้แล้วนะคะเพื่อนๆนี่ แกงเลียงผักอีซึกเรานะคะ น่ากินไหมพ่อ <laughs> พ่อบานมายืนข้างๆนี่ค่ะ เดี๋ยวพ่อทอดไข่ได้ไหม ทอดไข่กินทอดไข่เพิ่มนะป่ะเนาะ ทอดไข่เดี๋ยวแม่จะให้พ่อบ้านทอดไข่นะทุกคน อันนี้ที่เหลือนี่คือ ยังเหลืออยู่นะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่จะ ไว้ตำน้ำพริกตอนเย็นนะ เดี๋ยวแม่จะผัดนะเดี๋ยวแม่จะไปเก็บเพิ่มนะเพื่อนๆน้ำพริกปลาดุกย่างโอ้โหอร่อยเลยนะจะบอกให้รู้เลย จ้าพ่อ เอาไปซื้อไหมล่ะ เนี่ยปลาตังไปเลย นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ แกงเลียงผักอีซึกเรานะคะน่ากินไหมหอมมากเลยนะทุกคน